ณโอกาสต่อจากนี้ไปบทบาทการแสดงของศิลปินฝีมือดีครับประจำทีมงานวรต้อสิมานครชื่อลูกเป็ดปากแบน นางเอกดาวค้างฟ้าสาริกาทองครับท่าน
ปีก็เพาะละนาดก็เพาะ เพลินเลยฉัน สิบนิ้ว พระนม ก้มกราบ บรรดามวลญาติที่มา นึกว่าสมเพชเวทนา พ่อแม่ที่มาคืนนี้ ได้หรือไม่ได้ก็ไม่ต้องเดา อะไรหรือจะเท่าความดี กราบขอบคุณเจ้าภาพนะน้องโบ ก็ขอให้รวยๆเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐียิ่งขึ้นขึ้นไปนะ จ้า ขอบคุณจ้าอีพ่อ ค่ะ บอกว่าเจ็ดเก้าเนี่ย <laughs> จ้าเดี๋ยวแม่จะไปซื้อสำหรับดิฉันเองนะคะก็มีชื่อว่าอันดาจ้าแล้วก็มีน้องสาวแสนสวยมีชื่อว่าอัญชลีแล้วก็อันเล็กอันใหญ่พวกเรานี้อยู่ในถ้ำเขาวงกตนี้ทุกสิบห้าค่ำจะต้องออกจากถ้ำด้วยความเป็นห่วงน้องสาวทั้งสามจะลงไปหาน้องจะดีกว่า เจริญพร สุนทรพจน์เป็นอังทุรสจะขอเรียบเรียงขอฝากแต่เพียงเป็นคำอวยพรขอให้เจ้าภาพเงอ มารับพรจากฉันเสียก่อนเป็นพรลำพัน ให้มีเงินทองมากองเต็มท่า ให้มีน้องอันตรา นาเปและตาลตาลให้ท่านมีโชคไปถึงโลกพระจันทร์ให้มีเรือนกำปั่นวิ่งไปไทยเป ให้ท่านร่ำรวยจงถูกหวยกันทุกงวดอย่าดีเจ็บอย่าดีปวดนะท่านทั้งหลายให้เป็นเศรษฐี ทั้งหญิงและชายทำมาค้าขายขอให้ร่ำให้รวยถ้ารับราชการก็ขอให้งานดีเกินลาภยศสรรเสริญได้เจตนารมณ์ที่แลให้พรให้รวยแหวนเพชรคนละเจ็ดนักราชนะให้มีสมบัตินะไปทั่วบอมเมหรือจะหากิน ในถิ่นละทะเลให้มีเรือนอตังเก เรือเมเรือยนต์จะหากินทางด้านขายค้าให้ได้ข้าวปลาเอาไว้เหลือขายให้รวยบ่าวคาทางมาบัวควายให้สุขสบายขึ้นและชื่อลือชา อายุแท้ ให้ได้แค่ร้อยอย่ามากอย่าน้อยอย่าต่ำกว่านั้นให้เป็นเศรษฐี และสุขสันต์ขอให้เจ้าของรางวัลขอให้รวยให้ รวย นั่นแหละ สาธุสาธุก็ขอให้เจ้าภาพเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะคะขอบคุณมากค่ะ